สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ที่การันตีเรื่องของฟุตบอลนะครับมีให้เลือก คำทำนายถึงห้าค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ยูฟ่า สโป หรือว่า Max MaxBet นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปได้เลยครับเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ แอท อาร์ จี สาม อินโฟ นะครับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับก็มีคู่ที่ตามคาดก็คือทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ก็ทำให้เวสต์แฮมเนี่ยโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงแล้วนะครับมีโอกาสก็คือไม่มีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับในขณะที่สามคะแนนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทำให้พวกเขามีโอกาสลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกกับวูฟกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาจจะหวังไกลไม่ได้ถึง ยู ซี แอล นะเอายูโรป้าก่อนนะฮะสำหรับทางด้านโชเซ่มูรินโญ่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์แต่ว่าลูกแรกมาจากการทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็แฮร์รี่เคนมาปิดท้ายได้นะครับในขณะที่คู่ที่พลิกล็อกก็คือเลสเตอร์ที่หมูมาก นะครับเล่นในบ้านตัวเองไม่สามารถเอาชนะไบรตันได้ก็ถือเป็นคู่ที่พลิกล็อกประจำค่ำคืนเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็คู่ที่ตามคาดก็คือนาโปลีเอาชนะไปได้นั่นเองนะฮะอ่ะมาวันนี้ครับฟุตบอลเตะกันพรีเมียร์ลีกเตะกันเพียบเลยนะครับรวมถึงลาลิก้าที่เรอัลมาดริดจะลงสนามนะครับแล้วโอ้เรอัลมาดริดโดนแซงไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานนี้บาร์เซโลนาเอาชนะบิลเบาได้คืนนี้ราชันชุดขาวต้องแข่งต่อเพื่อที่จะกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงต้องชนะเท่านั้นนะฮะถึงจะมีผล head to head ที่ดีกว่านะครับอ่ะเอาไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกก่อนครับเที่ยงคืนตรงคืนนี้ครับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจับตามองเลยเพราะว่า โอเลกุน่าโซชาจะส่งปอป็อกบาลงสนามกับบรูโน่แฟร์นันเดสอย่างแน่นอนเพราะว่าเกมล่าสุดนี่คือเล่นกันยี่สิบนาทีแล้วมันคลิกมากเลยนะครับคืนนี้เนี่ยเมื่อเจอทีมไม่ใหญ่จำเป็นเลยครับที่จะต้องเอามาเพื่อให้มันเล่นกันให้ได้ ให้บรูโน่เล่นกับป็อกบาให้ได้ยัดเยียดให้มันเล่นกันให้ได้นะฮะ คืนนี้สองคนนี้จะลงสนาม ข้างหน้าจะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาผมมองว่ามีโอกาสที่โอเลกูน่าโซชาจะเปลี่ยนเอาไอ้เจ้าแดเนียลเจมส์ออกแล้วก็ส่งคนอื่นลงมา ผมกำลังมองว่า แดเนียลเจมส์เนี่ยอาจจะโดนเปลี่ยนออกแน่นะ อาจจะเป็นควรมาต้าที่ลงเป็นตัวสำรองอ่าลงเป็นตัวจริงแทน แล้วก็เมสันกรีนวูดยังคงเป็นตัวสำรองอยู่เพราะว่ากรีนวูดนี่คือฟิตขึ้นเยอะมากนะครับคืนนี้เนี่ยเอ่อราคาต่อรองออกมาที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันออกมาแบบ ทั้งแมนยูไนเต็ดต่อนิดหน่อยแล้วก็ต่อลูกหนึ่งแล้วต่อเยอะเลยให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่แมนยูไนเต็ดในราคาแค่หนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง และก็ไปลุ้นประตูที่สองเอาให้อยู่แมนยูนะฮะในราคาแมนยูต่อหนึ่งลูกนะครับสำหรับคู่เที่ยงคืนตรงนะครับไปกันที่ลิเวอร์พูลครับเจอคริสตัลพาเลซวันนี้ลิเวอร์พูลต้องชนะให้ได้เล่นในแอนฟิลด์นะฮะตัวเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกโจเอลมาติปเจมส์มิลเนอร์คงต้องใช้โจโกเมสไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายก่อนนะฮะและแบ็กขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเซนเตอร์เป็นล็อบเลนคู่กับฟันได นะครับซาร่าอาจจะกลับมาในค่ำคืนนี้นะฮะตีสอง พี พี ที วี ถ่ายทอดสด นะฮะเมื่อสามประสานแดนหน้ากลับมาครับฟิมิโนซาร่าแล้วก็มาเน่นะฮะจะทำให้ลิเวอร์พูลเกมไหลลื่นมินามิโนะจังหวะจะโคนมันยังไม่ได้ในเกมล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีสามประสานแดนหน้าเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมาเอาชนะได้และพอลิเวอร์พูลเสมอไปเกมล่าสุดทำให้ราคาต่อรองมันไม่ได้สูงอะไรมาก ลูกที่สองมาแน่นอนนะฮะการเจอกับคริสตัลพาเลซอาจจะเสียประตูเพราะว่าเกมรับไม่ได้ ได้ back four ที่แน่น ไม่มีแอนดี้โรเบอร์สันไม่มีโจยมาติปนะฮะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเสียประตูแต่อาจจะเอาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นแมนยูลิเวอร์พูลวันนี้นี่เป็นทีเด็ดประจำวันเลยนะฮะ ในขณะที่ทางฝั่งของเอ่อกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้อินเตอร์มิลานครับเจอซาสซูโอโลผมว่ามีโอกาสที่อินเตอร์จะไล่ถล่มได้เพราะว่าเกมล่าสุด เอ่อคอนเต้เนี่ยเม้งใส่ลูกทีมหัวเสียเพราะว่าไปเสียประตูท้ายเกมนะครับผมเชื่อว่าวันนี้อินเตอร์จะไล่ถล่มซาสซูโอโลได้อย่างน้อย สองถึงสาม ประตูครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม แมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลและก็กัลโช่เป็นอินเตอร์มิลานครับอย่าลืม add ไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ แอท อาร์ จี สาม อินโฟ สวัสดีครับ